สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของนโยบายการคลังและบทบาทของรัฐบาลต่อเศรษฐกิจนะครับ หน้าที่หลักๆที่สำคัญทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ก็มีด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ข้อแรกคือ allocation ครับ จัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยนะครับ ให้มันเกิดทั้งสินค้าเอกชนและสินค้าสาธารณะ สินค้าเอกชนคืออะไรนะครับ สินค้าเอกชนก็คือก่อให้เกิดกำไรเท่านั้นนะครับ กีดกันผู้บริโภครายอื่นๆได้นะครับ ใครมีเงินก็เข้าถึงบริการดีๆ เข้าถึงสินค้าดีๆได้ ในขณะที่สินค้าสาธารณะเนี่ยมันก็คือสินค้าที่ไม่ได้ก่อให้เกิดกำไรนะครับ แต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ เช่นสะพานลอยนะครับ เช่นถนนหนทางนะครับ ไฟตามถนนนะครับ เก้าอี้สาธารณะพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้กลไกราคา ทำงานอย่างเดียวเนี่ย ภาพที่เกิดคืออะไรครับ มันก็จะมีแต่สินค้าเอกชนนะครับ คือสินค้าที่ไม่ก่อให้เกิดกำไรเนี่ย ก็ไม่มี ภาคธุรกิจที่ไหนอยากจะผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเข้าแทรกแซงนะครับ ให้ประเทศมีทั้งสินค้าเอกชน และก็สินค้าสาธารณะ การกระจายรายได้นะครับ การกระจายรายได้ให้เป็นธรรมนะครับ ก็คือ ไม่ให้ประเทศเนี่ยมีการรวยกระจุกจนกระจายนะครับ รัฐก็ต้องกระจายรายได้ให้เป็นธรรม ลด ช่องว่างความแตกต่างของคนรวยกับคนจนให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งเครื่องมือหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการเก็บภาษีในอัตราก้าวหน้านะครับ รายได้เยอะเก็บเยอะ รายได้น้อยเก็บน้อยนะครับ และก็ข้อสุดท้ายคือการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของเศรษฐศาสตร์มหภาคเลยนะครับ คราวนี้เครื่องมือของรัฐคืออะไรครับในการทำหน้าที่เครื่องมือของรัฐก็คือนโยบายการคลัง นะครับ ก็พูดถึงการใช้จ่ายการหารายได้ของรัฐนะครับ เพื่อเอามา ปรับตัวการใช้จ่ายมวลรวมให้มันเป็นไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ ว่า จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือจะชะลอเศรษฐกิจนะครับ ให้บรรลุเป้าหมายของเศรษฐกิจมหภาคที่ตั้งใจไว้นะครับ โดยเครื่องมือสำคัญเนี่ยก็คืองบประมาณแผ่นดิน ซึ่งงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมีกัน3แบบนะครับ แบบแรกนะครับเราไม่ค่อยเคยเห็นหรอกนะครับแบบสมดุลนะฮะ balance budget นะครับคือเก็บรายรับเท่ากับรายจ่ายเลยนะครับรายรับของรัฐเนี่ยคือภาษี tax นะฮะเราแทนด้วยตัว T ส่วนรายจ่ายนะครับก็คือเราแทนด้วยตัว G นะครับ แบบที่2นะคือแบบเกินดุลนะครับแบบเกินดุลคือ surplus budget นะฮะรายรับมากกว่ารายจ่ายนะครับคือเก็บภาษีมามากๆแล้วก็ชะลอการใช้จ่าย ส่วนแบบที่3นี่เป็นแบบที่เราเห็นกันบ่อยนะครับก็คือแบบขาดทุนนะครับหรือว่า ใช้ deficit budget นะครับ แบบขาดดุลเนี่ยก็คือ ใช้จ่ายนะครับ รัฐบาลใช้จ่ายมากกว่าที่เก็บมา ตัวอย่างง่ายๆเลยครับ อย่าง สหรัฐอเมริกานะครับเพิ่งมีการ เลือกตั้งกันไปนะฮะ รัฐบาลนะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ นโยบายหนึ่งคือการลด corporate tax หรือว่าภาษีนิติบุคคลนะครับ ก็คือลดรายรับลงนะครับ เขาก็ใช้ budget แบบ deficit หรือว่าแบบขาดดุลเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้bond yield สหรัฐอเมริกามันพุ่งขึ้นนะครับ ขึ้นไปแตะแบบ 4.5%แล้วก็ลงช้า นะครับเพราะอะไรนะครับ คือการที่รัฐบาลเนี่ยใช้ budget แบบ deficit นะครับ ขาดดุลเนี่ยก็จะต้องมีการก่อหนี้นะครับ การก่อหนี้ก็คือการออกพันธบัตรมาให้ธนาคารซื้อนะครับ ออกพันธบัตรมา supply พันธบัตรก็จะมากขึ้นนะครับ ราคาพันธบัตรปรับตัวลงทำให้bond yield ดีดตัวขึ้นนั่นเองนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่factor ทั้งหมดนะครับ จริงๆที่bond yield มันสูงราคาเนี่ยยังมีfactor อื่นๆอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น งบประมาณแผ่นดินนะครับทั้ง 3 ประเภทนะครับ ที่ไทยชอบใช้เนี่ยก็เป็น deficit เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ประเทศ emerging market นะฮะก็จะเป็น deficit budget นะครับ คราวนี้รายรับรายจ่ายของรัฐบาลนะครับมีอะไรบ้างนะครับ รายรับเนี่ยกว่า 90%มันมาจากภาษี ซึ่งก็มีทั้งภาษีทางตรงภาษีทางอ้อมนะครับ ภาษีทางตรงก็คือผู้เสียเนี่ยผลักภาระไปให้ใครไม่ได้นะครับ เช่นเราทำงานเรามีเงินเดือนมีโบนัสมีรายได้นะครับ เราก็ต้องเสียภาษีนะครับ เสียภาษีรายได้ ส่วนภาษีทางอ้อมก็ เช่นเราไปซื้อของนะฮะมีบวก VAT นะครับ มี เรียกว่าอะไรผู้ผลิตทำหน้าที่แหละนะครับ แต่ว่าก็บวกเข้าไปในราคาแล้วนะครับ เราก็มีส่วนร่วมนะครับในภาษีตรงนั้นด้วยนะครับ มีการกู้เงินนะครับ กู้เงินได้ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศเลยนะครับ ก็คือการออกพันธบัตร การใช้เงินคงคลังนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศอยู่ส่วนใหญ่ไม่ได้มีเงินคงคลังเยอะหรอกนะครับ รายจ่ายของรัฐนะครับ ก็มี รายจ่ายประจำนะครับ พวกเงินเดือนข้าราชการต่างๆ รายจ่ายในโครงการลงทุนนะครับ สร้างเขื่อนสร้าง สะพานอะไรพวกนี้นะครับ และก็รายจ่ายเงินโอนที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับ คือจ่ายให้ประชาชนแต่ว่าไม่ได้สิ่งอะไรตอบแทนมานะครับ คราวนี้เวลาที่ รัฐใช้งบแบบขาดดุลนะครับ คือใช้จ่ายเยอะแต่เก็บรายได้มาน้อย คือเก็บภาษีมาน้อยเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือก็ต้องก่อหนี้นะครับ ซึ่งหนี้เนี้ยเราจะเรียกหนี้สาธารณะนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนี้ของประเทศนะครับ มันเป็นหนี้ที่รัฐบาลนะครับกู้ยืมจากแหล่งต่างๆนะฮะได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับก็การออกพันธบัตรออกตั๋วเงินคลังนะครับ เวลาที่กู้ยืมเนี่ยออกพันธบัตรก็เป็นตราสารหนี้ชนิดหนึ่งนะครับบอกว่า สัญญากันว่าจะจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มีอายุกี่ปีนะครับแล้วพอครบอายุเนี่ยนะครับก็มาซื้อคืนหรือมาไถ่ถอนไปนะครับพร้อมดอกเบี้ยงวดสุดท้ายนะครับแล้วก็คืนเงินต้น ทีนี้การ กู้ยืมนะครับหรือว่าการที่หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็มีผลกระทบนะครับอย่างแรกเลยเกิดความไม่เป็นธรรมระหว่างรุ่นนะครับถ้าในรุ่นเรานะฮะ generation เรารัฐก่อหนี้มากๆรุ่นลูกรุ่นหลานเราที่เกิดมานะครับก็โตมาบนประเทศที่ อยู่บนกองหนี้นะครับ อย่างที่2คือการลงทุนเอกชนจะลดลงนะครับลองนึกภาพนะครับเวลารัฐออกพันธบัตรมาเนี่ย ธนาคารก็ต้องรับซื้อไปใช่ไหมครับรัฐกู้ในประเทศธนาคารรับซื้อเงินในระบบของธนาคารที่จะเอาไปปล่อยกู้ให้เอกชนก็จะลดลงนะครับการลงทุนภาคเอกชนก็จะลดลงตามอันนี้เราเรียกว่า crowding out effect นะครับ อย่างที่3นะครับคือผลต่องบประมาณรายจ่ายของรัฐในปีถัดๆไปนะครับก็เรากู้มาก็ต้องมีการจ่ายคืนใช่ไหมฮะจ่ายดอกเบี้ยมีการจ่ายคืนเงินต้นต่างๆก็ impact ตรงนี้ และก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการกระจายรายได้ที่อาจจะไม่ได้เป็นธรรมสักเท่าไหร่เพราะว่าลองนึกภาพคนที่ซื้อพันธบัตรนะครับก็จะต้องเป็นคนมีเงินออมเหลือเป็นคนรวยเป็นคนมีเวลมีความมั่งคั่งระดับหนึ่งเขาซื้อพันธบัตรเขาก็ได้ดอกเบี้ยไปใช่ไหมฮะตามงวดสมมุติว่าพันธบัตร ครบกำหนดอายุเนี่ยเขาก็ได้เงินต้นกลับคืนไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเวลอยู่แล้วก็ยิ่งมั่งคั่งขึ้นได้ต่อยอดเงินขึ้นไปอีกนะครับก็ทำให้การกระจายรายได้ไม่เป็นธรรม ทีนี้ถามว่าการที่ประเทศมีหนี้สาธารณะควรกังวลไหมนะครับก็แบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับก็เอาแบบโดย common sense เราก่อนการมีหนี้สาธารณะเราก็ต้องกังวลก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าขอเล่าฝั่งขวาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหนี้สาธารณะมากเกินไปเนี่ย รัฐบาลก็ต้องอาจจะเก็บภาษีเพิ่มใช่ไหมฮะคนก็ทำงานน้อยลงนะฮะเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้นะครับ มันอาจจะทำให้คนไม่มั่นใจรัฐบาลนะครับทำให้แบงก์ชาติอาจต้องพิมพ์เงินเพิ่มนะฮะก่อให้เกิดเงินเฟ้ออีกนะครับแล้วก็เกิด crowding out effect นะก็คือการที่รัฐกู้ยืมเนี่ยนะครับทำให้การลงทุนภาคเอกชนน้อยลงนะครับเพราะว่าเงินในระบบที่จะ เหลือเอาไปปล่อยให้ เอกชนกู้เนี่ยจะน้อยลงเพราะว่ารัฐบาลก็กู้ยืมในประเทศถ้ากู้ในประเทศมากเกินไปนะฮะจะเกิดปัญหานี้นะครับแต่ฝั่งที่บอกว่าไม่ต้องกังวลก็คือ ก็ถ้าเงินมันกู้มาแล้วมันถูกไปใช้ในโครงการดีๆนะฮะถูกไปใช้สนับสนุนการศึกษานะฮะสร้างถนนหนทางแบบนี้มันก็ดีนะครับหรือกรณีที่ถ้ารัฐ รายได้ไม่พอแล้วต้องเก็บภาษีเพิ่มเนี่ยซึ่งการเก็บเพิ่มเพื่อมาใช้หนี้บางทีมันอาจจะแก้ปัญหา ภาษีที่ไม่เป็นธรรมอยู่เดิมก็เป็นได้นี่คือฝั่งที่มองว่าไม่ต้องกังวล นะครับ การที่ประชาชนตื่นรู้นะฮะว่าประเทศมีหนี้สาธารณะนะฮะก็อาจจะออมเงินมากขึ้นเงินออมในระบบมันก็มากขึ้นนะครับ เงินที่กู้มานะฮะอาจจะถูกเอาไปใช้สร้างงานสร้างเศรษฐกิจนะครับคือช่วยแก้ปัญหาการว่างงานได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ถ้าเงินที่กู้มาเอาไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์นะฮะสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะฮะเพิ่มปัจจัยทุนให้ประเทศนะครับลดการว่างงานได้แบบนี้ก็ไม่ได้น่ากังวลแต่ถ้าหนี้ที่มันมากเกินไปจน ทำให้รัฐเนี่ยต้องเก็บภาษีเพิ่มนะฮะหรือว่าธนาคารกลางต้องพิมพ์เงินเพิ่มอะไรจนเงินมันเฟ้อเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับอันนี้ก็น่ากังวลนะครับ คราวนี้ประเภทของ นโยบายการคลังนะครับแบ่งหลักๆออกเป็น2ประเภทก็คือแบบอัตโนมัติกับแบบจูงใจนะครับแบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับก็เช่น ภาษีในอัตราก้าวหน้านะครับก็คือคนมีรายได้มากถูกเก็บมากคนมีรายได้น้อยถูกเก็บน้อยอยู่แล้วนะฮะตามอัตราภาษีซึ่งภาพตรงนี้มันก็ช่วยทำหน้าที่การกระจายรายได้นะครับนโยบายการคลังแบบอัตโนมัติทำงานด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือนโยบายการคลังแบบจูงใจนะครับหรือว่าใช้ดุลพินิจนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงนะฮะอยากใช้แบบ ขยายตัวนะครับหรือว่าอยากใช้แบบรัดตัว นะครับถ้าอยากใช้แบบขยายตัวนะฮะ expansionary นะครับคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจฮะให้มี output มีผลผลิตมากขึ้นก็จะทำงบขาดดุลนะครับคือ ใช้จ่ายเยอะๆแล้วก็เก็บรายได้เข้ามาน้อยๆนะฮะเก็บภาษีน้อยๆมีการก่อหนี้สาธารณะที่เราพูดกันไปนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือต้องการชะลอเศรษฐกิจนะถ้าแบบนี้ก็จะใช้นโยบายการคลังแบบรัดตัวนะทำงบประมาณแบบเกินดุลนะครับคือเก็บภาษีมาเยอะๆเงินเหลือเข้าคงคลังนะฮะแล้วก็ใช้จ่ายน้อยๆนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูว่าเวลาที่รัฐเนี่ยมีการใช้จ่ายนะครับมันจะ impact ต่อเศรษฐกิจยังไง นะครับก็คือดูผลกระทบของภาษีและการใช้จ่ายของรัฐต่อผลผลิตนะครับซึ่งเวลาดูเนี่ยเราจะดูผ่านตัวคูณทางการคลังนะครับหรือว่า fiscal multiplier ก็ตัวคูณทางการคลังเนี่ยบอกให้เราทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของ output หรือผลผลิตทางเศรษฐกิจเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายและการเก็บภาษีนะครับเพราะว่าเวลาที่รัฐอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย เงินมันหมุนเวียนเปลี่ยนมือไปมากกว่านั้นนะครับสมมุติว่ามีการลงทุนโปรเจกต์สัก100 ล้านนะครับ100 ล้านนี้ถูกจ่ายไปที่ผู้รับเหมานะฮะในการ สร้าง infrastructure บางอย่างขึ้นมานะครับผู้รับเหมาเองก็ต้อง นำไปใช้จ่ายนะฮะซื้อสินค้าบริการนะครับสมมุติว่าเอาไปกินข้าวกินเลี้ยงอะไรต่างๆนานานะครับ ทางร้านค้าก็ได้เงินอีกร้านค้าก็เอาไปใช้จ่ายนะฮะเอาไปจ้างงานต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเงินมันหมุนเวียนเปลี่ยนมือไปมากกว่านั้น โดยสูตรการคำนวณก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ สูตรการคำนวณคือ 1 หารด้วย1ลบ MPC นะฮะแล้วก็คูณด้วย1ลบ tax นะครับ MPC คืออะไร MPC มันคือ สัดส่วนการบริโภคที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อครัวเรือนหรือประชาชนมีรายได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้ดูตัวอย่างนะครับ ถามว่า fiscal multiplier หรือว่าตัวคูณทางการคลังเป็นเท่าไหร่นะฮะถ้า tax 20% นะครับและตัว MPC นะฮะ 90% นะฮะก็คือสัดส่วนการบริโภคนะฮะก็คือ spend นะฮะสัดส่วนของ spending เนี่ยที่เพิ่มขึ้นเมื่อคนรายได้มากขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่าตีว่ามันคือ 90% นะครับ วิธีการคำนวณก็ใส่ สูตรนะฮะก็คือแทนค่าเลยนะฮะ1หารด้วย1ลบ 0.9 แล้วก็1ลบ 0.2 นะฮะเวลากดเครื่องคิดเลขก็ กด1ลบ 0.2 ก่อนนะฮะได้เป็น 0.8 เอามาคูณ 0.9 นะครับแล้ว1ค่อยลบอีกทีแล้วก็1ตั้งหารนะฮะจะออกมาเป็น 3.57 ความหมายคืออะไรนะครับความหมายคือการที่รัฐ spending เนี่ยอัดเงินเข้าไปใช้จ่ายไป1 billion เนี่ยนะครับมันทำให้ output ในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น 3.57 billion นะครับก็คืออัดเงิน 1 หน่วย output เพิ่มขึ้น 3.57 เท่านะครับ สุดท้ายนะครับพูดถึงความยากในการดำเนินนโยบายการคลังนะครับคือ โดยปกติการดำเนินนโยบายการคลังเนี่ยมันมักจะเผชิญความล่าช้าต่างๆนะครับอันแรก recognition lag นะครับก็คือกว่าจะระบุปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับกว่าจะเข้าใจว่าจะใช้เครื่องมืออะไรแก้ไขนะฮะมันช้านะครับพอ ระบุได้แล้วเนี่ยก็เจอ action lag อีกนะครับคือ จะดำเนินมาตรการแก้ไขอะไรต่างๆมันก็ต้องผ่านสภาก่อนนะครับแล้วก็ impact lag นะครับก็คือใช้เวลานะกว่าที่นโยบายการคลังมันจะส่งผลเข้าไปต่อระบบเศรษฐกิจอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบทบาทของรัฐบาลและเครื่องมือที่ใช้ในการ ทำหน้าที่ทางเศรษฐกิจนะครับก็คือใช้นโยบายการคลังนะครับ วิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ